เรียบง่าย มักได้พบสุข ทำปลุกให้ลุกขยัน สวดมนต์ภาวนานำพารู้ทัน กอบไว้ทุกวันสุขนั้นทวี ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรม ซึ่ง ออกอากาศสดเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ สำหรับวันนี้นั้นเป็นวันศุกร์ที่เก้า เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับ วัน ขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือนหก ในวันนี้เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดีเริ่มต้นตั้งแต่เช้าพร้อมในลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง และวันนี้เองก็เป็นวันพืชมงคลด้วยนะ ก็มีพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญกันซึ่งเป็นขวัญกำลังใจ ในเดือนหก สำหรับผู้ที่จะได้เริ่มต้นนะหยิบยกในเรื่องของสัมมาอาชีพไว้ ทำนากันเกษตรกรไทยนะก็เจริญรุ่งเรืองก้าวไกล นะยุคสมัยใหม่นี่ก็อัตโนมัติเยอะเลยทีเดียวนะแต่ก็ต้องมีมิ่งขวัญกำลังใจด้วย เป็นของคู่กันถึงแม้จะเจริญด้วยเทคโนโลยีแล้วนั้นก็ต้องเจริญในเรื่องของบุญกุศลตามไว้ เนี่ยไม่ใช่จะเอาแต่เรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียวนะทุกอย่างมีหมดปุ๋ยดิน นะแล้วก็ในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆแต่ในเรื่องของขวัญกำลังใจเป็นบุญเป็นกุศลใดๆควรจะมี นะฉะนั้นเขาจึงมีการนะดูแลนะในเรื่องของใจผู้กระทำให้มีขวัญกำลังใจกันไว้ นะเมื่อมีขวัญกำลังใจซะแล้วเนี่ยความทุ่มเทนะความทุ่มทุนก็กล้าที่จะลงมือลงไม้ทำกัน นะให้เกิดความงอกงามไพบูลย์สืบไปนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณโบราณ อนุรักษ์ไว้เป็นเอกลักษณ์ของไทยเรา <coughs> นี่ก็เป็นส่วนของงานวันสำคัญวันพืชมงคล นอกจากนั้นวันนี้ก็กลับถึงสำนักด้วยความเรียบร้อยก็โยมราบรื่นนะก็โมทนาบุญ นะกับญาติโยมทุกท่านเลย ที่ได้มีโอกาส ในการได้ร่วมรังสรรค์นะสิ่งที่ นะก็เกิดความสำเร็จราบรื่นในงานทั้งหลาย ทั้งฝ่ายสนับสนุนค่าเดินทางนะเติมน้ำมันให้ นะทั้งในเรื่องของทางวัดเองเขาก็สนับสนุนนะเรื่องของกำลังจิตกำลังใจให้กับโชเฟอร์เข้าไป คือเขาดูแลกัน งั้นโชเฟอร์เขาจะมีนะน้ำจิตน้ำใจไมตรีสำหรับลูกศิษย์ที่ติดตามนั้น เนี่ยแล้วก็ในเรื่องของงานบุญงานกุศลที่เรานั้นได้ร่วมกัน ก็เป็นสิ่งที่นะก่อเกิดความสุขนะในหัวจิตหัวใจ อิ่มเอมกันโดยทั่วกันในเรื่องของบุญที่เราทำมา งั้นก็แผ่บุญกุศลให้กับญาติโยมทุกคนทุกท่านเลยตลอดระยะเวลาที่เข้าป่าปฏิบัติ นะเต็มที่ทั้งงานนอกงานในงานสั่งสมบารมี ถ้าเติมเต็มก็วัดปฏิบัติในส่วนนี้นะก็เกื้อกูลให้ มาถึงเขาก็นะเยี่ยมเยียนญาติโยมดูงานด้วยนะแต่ยังไม่ดูทั้งหมดนะดูภาพรวม ก็เป็นความตั้งใจเห็นกุฏิตัวเองและมาขวางทางไว้เพราะว่าคนเข็นเขาก็เข็นไม่ไหวนะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาคนที่เขาย้ายเก่งๆมาย้ายให้ คือเดิมทีเขานึกว่ามันง่ายกว่าโยม เขาก็เลยมาทำกันเองแต่ของจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะการจะเคลื่อนย้ายสิ่งใดก็ตามทีก็ต้องเอาคนที่มีชำนิชำนาญการซึ่งเขาเรียกตัวกลับมานะนะก็ต้องมีวิธีการในการเคลื่อนย้ายคือเป็นช่าง ชุดในการส่งงานเนี่ยเขาก็ทำเต็มที่เขาก็รู้ในเรื่องของงานย้ายว่าจะต้องทำอย่างไรให้ปลอดภัยให้ราบรื่นเรียบร้อยไปด้วยดี งั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเขามาแต่เช้านะย้ายส่วนที่ค้างไว้อย่างนี้เนี่ยเอาเข้าที่ให้พรุ่งนี้ก็จะได้อยู่นะ แล้ววันนี้ก็เป็นจุดเตานะเดี๋ยวพักบ่ายก็จะมีคุณแม่นิพาบริยังกูลมา มีคุณแม่อัญชลีวิสุทธิวิสุทธิโสพลนี่อยู่รออยู่แล้วนะแล้วก็มีพวกเราเดี๋ยวบุญจ่าโรจปานี่ก็อยู่กันนะนะชุดปฏิบัติธรรมเขารอพิธีกัน วันนี้ก็จุดเตาสุมหุ่นกัน ในวันแรกนะขึ้นสิบสามค่ำนะถือว่าเป็นวันที่เก้าวันศุกร์ ทำอะไรจะได้ร่มเย็นเป็นสุขจุดเตาสุมหุ่นแล้วก็พรุ่งนี้ เขาเตรียมสถานที่ปฏิบัติด้วยแล้วก็ช่วงเบรกก็จะมาเตรียมสถานที่กัน แล้วก็ในวันที่สิบเอ็ดนั้นก็จะเททอง นะจัดพิธีเททอง หล่อองค์พระพุทธเจ้าน้อยหรือว่าบางประสูตินะที่เราท่านทั้งหลายนั้นได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันไว้มาถึงเนี่ยคุณโยมแผ่นทองจากทิศทั้งสี่ส่งไปรษณีย์มาให้นะเต็มไปหมดเลยคุณโยมนะเขาก็ส่งกันมาไว้เนี่ยพระสงฆ์ท่านก็เก็บเอาไว้ให้เป็นตั้งๆเลย บ้านใครต่อบ้านใครเยอะเลยนะก็ส่งไปรษณีย์แผ่นทองเขียนกันมาทั้งก้อนทองเหลืองก็มีนะ ก็ถือว่าเป็นความมีคุณค่าในจิตใจของเขาทั้งหลาย ฉันก็โมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านเลยจากทิศทั้งสี่ที่มีความตั้งจิตตั้งใจอนุโมทนาบุญ ในการสร้างกุศลในครั้งนี้ไว้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นทุกประการ งานปฏิบัติธรรมก็เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่สิบสองนะหยุดชดเชยแรมหนึ่งค่ำเดือนหกพอดี นี่ก็เป็นเรื่องของกิจกรรมที่ได้น้อมนำทำไว้ในช่วงนี้ ฉะนั้นกุศลใดก็ตามทีบุญใดก็ตามทีก็เกื้อกูลกัน ให้โยมอิ่มเอมเปรมปรีให้มีแต่ความสุขความสวัสดียิ่งขึ้นไปนะทุกคนทุกท่านเลยทีเดียว วันนี้เองก็โมทนาบุญนะกับในส่วนของทีมงาน ทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมกันถึงแม้เราจะไม่อยู่นะแต่เขาก็ทำงานไว้ล่วงหน้านะเคลียร์หญ้าซะเรียบร้อยเชียว นี่เข้ามาเนี่ยตกใจนะโอ้โหใครมาประดับประดาไฟคุณโยมโอ้โหระบบแสงสว่างนะติดตั้งไว้เต็มเลยนะตั้งแต่ทางเข้ามานะนะปรากฏว่าเขามีงานแต่งพอดีปากซอย นะก็ทำให้เราได้เห็นเลยว่าโอ้ยแหมนึกว่าฉลองงานเททองเรานะเขาแต่งงานกัน งั้นวันนี้ก็มีการกินเลี้ยง นะเราก็โชคดีนะคุณโยมไม่ได้จัดปฏิบัติธรรมวันนี้ไม่งั้นเราก็นั่งสวดมนต์ไปเบ็ดตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะเจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังสนุกสนานนะ ให้เราคงจะได้พบพานนะไม่ใช่นิพพานนะพบพานนะความลุ้นนะเต้นไปเขาด้วยนะก็เป็นอย่างนั้น นะนั่นนี่เป็นเรื่องที่จังหวะจังหวะลงตัวพอดีนะเขาจบวันที่เก้าส่งตัวเรียงหมอนเข้าหอกันนะเราวันที่สิบปฏิบัติธรรมนั้นก็เห็นในเรื่องของความสะอาดสะอ้านนะเขาเขาตกแต่งไว้รอเลยคุณโยม นะนั้นธงก็มาแล้วนะธงวัดเดี๋ยวก็ปักตั้งแต่ทางเข้าให้ นะพรุ่งนี้ก็ลุยงานกันสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจแบ่งทีมงานกันไปทำหน้าที่นั้นๆ กันก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านนั้นนะถวายกำลังใจในการเกื้อกูลให้ความสำเร็จราบรื่นเกิดขึ้นเร็วพลันทั้งในการเดินทางนั้นขอให้ปลอดภัยนะ มีรถตู้จอดรับญาติโยมที่เกียรติกายนั้นนะตอนนี้เต็มสองคันคันที่สามก็รอพวกเราโทรศัพท์มาใครจะมาก็กริ้งกลางกันที่ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้านะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้าจะได้มีสักสามคันนะครับกันมาจะได้ประคับประคองดูแลกันมาพากันมาสร้างกุศลกันในโอกาสนี้นะแล้วก็ในช่วงเวลาบ่ายเททองเสร็จนะเราจะกลับไปหรือจะไปแวะตรงไหนก็ตามที่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวจัดสรรให้ ก็เป็นประโยชน์อยู่แล้วนะยังไงรถลาอยู่กับเราอยู่แล้วก็ปลอดภัย และก็บรรยากาศโดยรวมนะที่เราดูแลให้นั้นก็เป็นประโยชน์นะสำหรับญาติโยมทั้งหลายให้อิ่มอกอิ่มเอมอิ่มใจในบุญกุศลที่เราได้ทำร่วมกัน เช้าวันนี้ยกคำโครงประพันธ์ไว้ว่าเรียบง่ายมักได้พบสุข ทำปลุกให้ลุกขยันสวดมนต์ภาวนานำพารู้ทัน กอบไว้ทุกวันสุขนั้นทวี ในส่วนของภารกิจที่เพิ่งจะได้ดำเนินการเสร็จนะไปเมื่อคืนนี้ นั่นก็คือการไปบรรยาย นะที่วัดสุทธาวุฒินะหรือว่าวัดใหม่ยะตุจังหวัดสระบุรีโดยมีท่านพระอาจารย์พระมหาธนกฤษ จิระธัมโมนะก็เป็นเจ้าวาด นะซึ่งก็พาลูกศิษย์ลูกหาพาลูกเณรนะพาพระพาญาติโยมปฏิบัติตลอดทั้งปีเช่นเดียวกันนะ ท่านก็มีความตั้งจิตตั้งใจดีปีที่แล้วไปเนี่ยก็ไปลุ้นกัน ท่านมีความประสงค์ที่จะซื้อที่สองล้านเนี่ยนะซื้อที่สร้างวัดขยับขยายไปได้เจ็ดไร่ พอไปปีนี้ท่านซื้อเสร็จแล้ว ท่านบอกโอ้มันก็กฐินมาพระป่ามีก็ช่วยกันได้ที่มาเจ็ดไร่ท่านก็ถมเสียไปเป็นแสนนะขุดสระถมปลูกป่า เมื่อเช้าก็เดินดู layout กัน ก็เดินดูงานว่าท่านถามไถ่นะปรึกษาหารือเอ๊ะเราจะวางงานอย่างไรให้งดงามก็ถามไถ่ท่านมีวิสัยอย่างไรนะแลกเปลี่ยนกัน ท่านก็โอ้ชอบอกชอบใจนะก็มีอะไรก็แนะนำกันเป็นประโยชน์เราก็ชอบแบบไหนเราก็แนะนำท่านแบบนั้นแล้วปีหน้ามีโอกาสก็จะไปช่วยเนรมิตเสกสรรให้เกิดความงดงามนะในบรรยากาศนั้นๆนะ คืออยู่แบบเรียบง่ายนี่แหละเราชอบบอกอนุรักษ์ไว้ปลูกต้นไม้ อนุรักษ์พื้นที่และโดยเฉพาะอุโบสถเขามีอยู่แล้วนะ อ่าก็มีความอิ่มใจเพราะท่านเองนิมนต์มาเนี่ยเป็นปีที่สี่มาเป็นสมภารใหม่ เดิมทีเขาก็สร้างวัดสร้างวาไว้แต่ว่าสมภารนะก็มีอันต้องจรลเรียกว่าจรลีจากไป รูปนี้ก็ถูกมอบหมาย จากครูบาอาจารย์ท่านส่งมาให้นะปีแรกก็ลุ้นกันว่าจะได้ใจญาติโยมอย่างไร จึงจะสามารถที่จะครองใจคนเพราะฉะนั้นเจ้าถิ่นเจ้าที่เขามีอยู่แล้วนะเราเนี่ยเป็นพระมาโดดเดี่ยวเลยนะมาเดี่ยวๆมาลุ้นกันจะรอดหรือไม่ก็ใช้ความเพียรใช้ความดีใช้ความจริงใจ สุดท้ายได้ สามารถดำเนินการ พัฒนาวัดต่อไปได้ นะพอปีที่สอง สาม สี่ก็ทีนี้เราก็สุขใจเพราะว่าทุกอย่างท่านวางผังวางแผนไว้ด้วยความดี นั้นปฏิบัตินะตั้งใจมุ่งมั่นอยู่ในวิถีเรียบง่ายอย่างนี้ชาวบ้านก็ชอบและรักใคร่กลมเกลียวกันเดี๋ยวนี้เกิดความสามัคคีเดี๋ยวนี้ไม่อยากให้ไปไหนแล้ว นี่มันเป็นอย่างนี้คุณโยมแรกๆอาจจะเหนื่อยหน่อยนะเราจะได้พิสูจน์ใจเรา ทุกคนก็ต้องเป็นอย่างนี้ปีหนึ่งปีสองเนี่ยแหมมันเป็นรุ่นที่ต้องประคับประคองให้เต็มที่พอปีสามปีสี่มันก็จะหลุดพ้นละเดี๋ยวนี้มันจะอยู่กันยาวแหละ ระบบต่างๆที่จัดสรรไว้เป็นอย่างดีมันจะไหลลื่นนะแล้วก็ทำให้เกิดความสวัสดีขึ้นไปท่านก็เข้าใจเลยว่าโอ้เป็นอย่างนี้ ท่านญาติโยมเขาไม่ได้มีอะไรหรอกเขาอยากรู้ เงินทองเข้ามาเนี่ยเอาไปพัฒนาแบบไหนแล้วก็นะหามาได้แล้วใช้จ่ายอย่างไรเราก็แจ้งเข้าไปก็แค่นั้นนะเขาก็รู้ในเรื่องนี้สองเขาเชิญเขาให้เกียรติเขางานศพงานเป็นงานตายต้องดูแลให้เป็นอย่างดีสามในเรื่องกิจการงานคณะสงฆ์ใดมีเราต้องอารีอารอบช่วยเหลือเกื้อกูลกันคือมันมีวิธีการบริหารจัดสรรอย่างลงตัวอยู่แล้วนะแล้วก็ ส่งเสริมด้านการศึกษางานคณะสงฆ์ที่มาในที่ว่าเนี่ย ในด้านทั้งหลายเนี่ย เรามีพร้อมหมด นะเราก็ทำไปเท่านั้นเองนะที่เหลือก็ รอรับอานิสงส์ผลบุญที่จะเกื้อกูลให้เพราะเราทำดีไปเนี่ยเหตุดีทั้งหลายเนี่ยบอกโอ้เข้าใจเลย ก็แลกเปลี่ยนกันท่านเป็นพระสิบพรรษานะแต่วิชาความรู้ความสามารถมากคุณโยมเนี่ยเมื่อวานไปก็ นะดูแลกันเรื่องของพรรษาก็ทำให้ภาพเองเป็นสิบแปดแล้วนะปีนี้ขึ้นสิบเก้า ก็พัฒนาในเรื่องของโอกาสนะได้ไปที่นั่นที่นี่ ได้ไปเห็นประโยชน์นะก็ช่วยกันสร้างสิ่งอันเป็นประโยชน์นะให้ดูแลในเรื่องของความเรียบง่ายสมถะอยู่ไปตามธรรมวิถีนะก็ปลุกกัน เทศกันก็สอนกันอย่างนี้บอกกล่าวกันอย่างนี้รู้จักในเรื่องของความเรียบง่ายตามบริบทที่มี นะยันท่านก็บอกโอ้ชอบอกชอบใจเดี๋ยวจะมาเยี่ยมชมดูงานเรานะ ก็เชิญชวนท่านไว้ นั่นคือเรียบง่ายมักได้พบสุขทำปลุกให้ลุกขยันเพราะนั้นญาติโยมเนี่ยเขามีความชอบอยู่แล้วแต่พระสงฆ์เราเนี่ยเรียบง่ายสมถะใช้ประโยชน์สูงสุดในสิ่งที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยทุกวัน ยิ่งการสวดมนต์ภาวนานำพาให้เกิดความนะเจริญเร็วพลันเพราะว่าเขารู้นี่พระทำกิจ คือพระทำกิจวัตร ในส่วนนั้นนะทำทุกวันนะคุณโยมปากต่อปากเขาบอกไม่คิดเลยว่าปีนี้จะมากขึ้นกว่าปีที่แล้วแต่พระไปก็ยังตกใจเอ๊ะทำไมโยมมาเยอะจังเขาบอกปากต่อปากพระอาจารย์ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไงเขาไปชวนกันมาเองบอกเอ้ยฉันปฏิบัติธรรมนะที่นี่ดีเชียวมาสิมาสิว่างั้น ชวนกันมาปฏิบัตินะก็ทำให้เกิดความผ่องใสเห็นแล้วก็มีกำลังจิตกำลังใจนะ นะแล้วก็เลี้ยงง่ายซะด้วยนะเช้าก็ต้มนะก็ต้มเขาก็ไม่ธรรมดานะ เขาก็ดูแลกับข้าวกับปลาเป็นอย่างดีนะคุ้มค่าแล้วก็มื้อกลางวันก็บิณฑบาตกัน แล้วก็จัดสรรอาหารให้ญาติโยมผู้มาปฏิบัติทั้งหลายนะมื้อค่ำก็เป็นน้ำปานะ เท่านั้นแหละดูแลกันไว้ ก็ปฏิบัตินะด้วยความสุขใจ งั้นเขาจบวันที่สิบเอ็ด เสร็จเวียนเทียนแล้วก็สิบสองก็แยกย้าย นี่ก็เป็นกิจกรรมเขาจัดมายาวไกล ที่อื่นก็เป็นงานประจำปีรื่นเริงที่นี่เขานะมาในส่วนของความรื่นรมคุณโยม คำว่ารื่นรมก็คือการไม่ปฏิบัติธรรมเป็นงานประจำปีไปนะทุกปีเขาจัดอย่างนี้ ปีที่สี่ติดต่อกันตั้งแต่ท่านมาอยู่อาศัยนั้นภาพเองก็เลยบอกอ่าเดี๋ยวปีหน้าไปช่วยกัน นี่สองปีแล้วก็นิมนต์ไปจริงๆก็ไม่ไกลไม่ไกลนะ นะสระบุรีเท่านั้นเอง งั้นกอบไว้ทุกวันสุขนั้นทวีคุณโยมสิ่งเหล่านี้เราทำไว้เมื่อคืนก็ให้กำลังใจทั้งเจ้าวาดด้วยให้กำลังใจทั้งญาติโยมผู้ปฏิบัติด้วย ว่าทำไว้เถอะนะในส่วนของประโยชน์จะมีอย่างที่เรียกว่าอัศจรรย์นะขอเราตั้งใจมุ่งมั่น ทำไว้ในส่วนนี้เจ้าสัวเจ้าทรัพย์ที่เขาเห็นประโยชน์ว่าเราทำเต็มที่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาเกื้อกูลกันปรารถนาสิ่งใดก็ตามทีเราเป็นเจ้าวาดเนี่ย มันลงตัวอยู่แล้วกรรมการก็ช่วยกันเจ้าวาดก็ช่วยกันลูกวัดก็ช่วยกันนะญาติโยมก็ช่วยกันมันไม่มีอะไรเกินวิสัยแล้วนะนั้นทุกอย่างสำเร็จได้ตั้งใจปรารถนา ท่านท่านปรารถนาจะมีศาลาปฏิบัติธรรมสักหลังหนึ่งแล้วก็อธิบายว่าเนี่ยได้หมดเลยจะสวดศพก็ได้นะปฏิบัติธรรมก็ได้กิจกรรมทอดกฐินพระป่าก็ว่าไปทำได้ทั้งนั้นนะพื้นที่ก็เรามีพร้อมซื้อไปตั้งเจ็ดไร่ออกแบบให้ดีวางผังให้ดีว่าจะเอาไว้ตรงไหนแล้วก็วางศิลาฤกษ์ไปเดี๋ยวก็ได้ ในสิ่งนั้นนั้น ค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็เจริญรุ่งเรืองก้าวไกลเร็วพลันเหตุก็เพราะเราทำมาทุกวันก็ยอมนะทุกอย่างนั้นท่านทำด้วยความเพียรแล้วก็ทุ่มเท นะนั้นเห็นปฏิปทาแล้วก็น่าชื่นใจ อย่ากอบไว้ทุกวันก็ยอมนั้นท่านก็อิ่มเอมนะ คนเรามันต้องอนุโมทนาบุญกันแล้วก็ให้กำลังใจกันแล้วก็สนับสนุนกันในทางที่ดีนะ ชวนกันในทางสร้างกุศลนะชวนกันในทางสร้างประโยชน์ในทางศาสนาเห็นวัดเห็นวาชวนคนปฏิบัติแล้วมันชื่นใจนะ อย่างที่บอกที่อื่นเขารื่นเริงนะแต่ของเรารื่นรมนั่นก็คือได้มีโอกาสได้ชื่นชมในส่วนของมรรคผลบ้าง ในส่วนนี้ถ้ารื่นเริงมันก็บันเทิงเสร็จแล้วก็เก็บขยะกันไปเป็นงานประจำปี แต่รื่นรมในการนี้โอ้โหมันจำไม่ลืมหรอกโยมมันตราตรึงอยู่ในหัวใจ งั้นเรียบง่ายเนี่ยมักได้พบสุข ทำปลุกให้ลุกขยันนะสวดมนต์ภาวนานำพารู้ทัน กอบไว้ทุกวัน เนี่ยสุขนั้นทวี นั้นเราตั้งใจ นะพากันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกอบในความเพียรไว้ของเราที่นี่ก็เช่นเดียวกันอธิบายท่านนะว่ารูปแบบของเรานั้นแตกต่างกับวัดบ้านโดยทั่วไป เพราะว่าเราไม่ได้มีงานกิจกรรมอื่นเลยนอกเหนือจากการปฏิบัติทั้งหลายเป็นหลักเป็นหลักชัยที่เราใช้ ดำเนินในส่วนของวิถีของการปฏิบัติอย่างนี้ การการปฏิบัตินั้นก็คือการได้ปล่อยให้ญาติโยมนั้นได้รู้ตนรู้ตัวบ้าง กรรมชั่วกรรมดีจะได้รู้ทันทีว่าเรานั้นปรารถนาในทางไหน ทางนั้นทางนี้มันชี้ทางชัดเจนจะไปทางเสื่อมหรือว่าจะไปทางสุข สุขงอม หอมหวานไปได้ทั้งนั้นหรือจะเอาเน่าซะก่อน นะนั้นทุกอย่างอยู่ที่เราดูแลรักษา อย่างเหมือนผลไม้รากไม้เนี่ยมันมีทั้งสุกกับเน่าอย่างมันเป็นของเข้ากันนะ คือของคู่กันนะมันเข้ากันเนี่ยอยู่ที่เรานะว่าเราจะปล่อยยังไง ให้มันได้ประโยชน์คุ้มค่างั้นยามสุกเราก็ตัดมาบริโภคไป ถ้าของดีไม่ตัดมาใช้ไม่มาบริโภคก็เน่าเสียเหมือนเราเนี่ยร่างขันดีๆเนาะไม่เอามาใช้กันรีบเร่งขวนขวายปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วนี่มันคุ้มค่าปล่อยให้มันเน่ารอเวลาสลายร่างก็เสียของคุณโยม ปล่อยผ่านกาลการเวลาพอแก่เฒ่าชราซะแล้วมันจะไปทำอะไรได้คุณโยม มันก็ไม่มีโอกาสแล้วประโยชน์มันก็น้อยลงน้อยลงคือรอเข้าเตาอย่างเดียวงั้นเถอะ งั้นยามอยู่ก็มาใช้กันเนี่ยมาช่วยกัน ท่านใครที่ว่างเว้นจากภารกิจก็มาเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติชอบปฏิบัติใดก็ได้แต่วัดใกล้บ้านไกลบ้านแล้วแต่เราศรัทธาเลื่อมใสในวัดนั้นวัดนี้ มาสร้างบารมีนะเติมเต็มความสุขให้เกิดมีในหัวใจของเราเอง งั้นความอิ่มเอมย่อมมีแด่เราท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะหญิงหรือชายทำได้ทั้งนั้นนะในทุกวันนี้นะ อย่าไปดูถูกหญิงอยู่ถูกชายไม่ได้ก็โยมจะหญิงจะชายเดี๋ยวนี้เขาเสมอภาคกันนะ มรรคผลนี่เขาไม่มีแยกนะเฮ้ยชายเอาไปเร็วๆเนี่ยมรรคผลนะเอาไปเลยชาตินั้นชาตินี้เฮ้ยหญิงเอาไปช้าหน่อยเอาไปอีกสักร้อยปีสองร้อยปีเอาไปสักอีกหลายๆชาติไม่มีหรอกคุณโยม แล้วแต่ใครจะปฏิบัติได้ทั้งนั้นเลย แล้วก็ไม่แยกวัยด้วยนะ บางคนเป็นเด็กโอ้โหปฏิบัตินิ่งสงบจบด้วยความรู้แจ้งก็ทำได้ นะสมัยพุทธกาลบัณฑิตผู้เป็นเณรสมณเณรบัณฑิตมีถมไป เราดูสิทุกวันนี้เขาก็พิสูจน์ให้ เห็นเณรน้อยก็ยอมเดินมาเดินไปอย่าไปนึกดูถูกดูแคลนนะประโยคเจ็ดอย่างเงี้ยประโยคแปดบางรูปประโยคเก้าเข้าไปแล้วรอเป็นนาคหลวงแล้ว รอบวชเป็นนาคหลวงคุณโยมก็ดูสิเนี่ยความสามารถทางด้านปัญญานะมันว่ากันไม่ได้หรอกเรื่องวัย เราอยู่มาจนป่านนี้แหมจะไปเอาประโยคสักส่วนไหนก็ต้องมานั่งขัดนั่งเกลานั่งฝึกนั่งฝนนั่งอบนั่งรมใหม่ต้องย้อนยุคไปคุณโยม คือมากไปด้วยพรรษาแต่มันไม่ได้มากไปด้วยปัญญาคุณโยมมันเป็นซะอย่างนั้น เราก็ต้องกลับไปขวนขวายใจเรื่องพรรษาคืออยู่นานพรรษาก็มากตามกาลไป คือมันมีบวชนานกับนานบวชนะคุณโยมนึกภาพนะ คือบวชนานคือบวชมานานนะ แต่ว่าเราไม่ได้ปฏิบัติอะไรมันก็สูญเปล่ามันก็ได้แต่พรรษาที่มันมากเหนือกว่าใครแต่ว่าไอ้ตัวปัญญามันไม่ได้ไหลเข้ามาในสมองเลยก็มีหรือไหลเข้ามาในจิตเลยก็มีคือมันไม่ได้ปฏิบัติเลย งั้นนานบวชเป็นอย่างนั้นไป นั่นของจริงมันต้องปฏิบัติไปด้วยนะบ่มเพาะไปด้วยขัดเกลาไปด้วยนะแล้วก็ทำสม่ำเสมอด้วย จะไปทิ้งขว้างก็ไม่ได้นะของพวกนี้คุณโยม ทำแล้วทำให้มันสม่ำเสมอตั้งจิตตั้งใจนะอย่างเหมือนเราเนี่ยทำบุญทำกุศลใดก็ตามแต่เราทำของเราไว้ จะมากจะน้อยเราก็อย่าทิ้งขว้างไป นะเก็บเกี่ยวไว้ในใจของเรา งั้นขึ้นชื่อว่าบุญคุณโยมทำไปด้วยความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตมันเรียบง่าย พยายามสอนญาติโยมทั้งหลายอยู่แบบเรียบง่ายไว้ใจมันจะสุขสันต์ การเรียบง่ายแปลว่าเขามีอย่างไรเราก็ใช้อย่างนั้น แล้วก็อย่าไปหลงตามกันแต่บางทีบางอย่างมันตามกันไม่ได้คุณโยมนะเพราะว่ามันเป็นบริบทที่แตกต่างกันไป งั้นเราจะไปตามเขาทุกเรื่องเลยเนี่ยบางเรื่องเนี่ยเราก็ต้องตั้งตนตั้งตัวไว้ เมื่อเช้าก็ยังบอกท่านอยู่ว่าถ้าเราจะไปดูเขาเนี่ยเราดูภาพรวมนะว่าเป็นอย่างไรก็มาปรับ นะถ้าเราจะต้องตามใครเราจะต้องตามไปอยู่ร่ำไปคุณโยมมันไม่มีที่สุดหรอกถ้าเราจะตามนะแล้วมันตามไม่ทันด้วยนะ ถูกไหมล่ะเราดูโทรศัพท์มือถือก็ได้โยมจะตามยังไงให้มันอยู่ในรุ่นที่มันเป็นรุ่นปัจจุบันตลอดโยมต้องมีเงินขนาดไหนและของที่เรามีอยู่แล้วจะไปทิ้งยังไงจะไปปรับเปลี่ยนอย่างไรมันไม่ใช่ง่ายนะที่เราจะจัดสรร เราต้องหางบประมาณมาของใหม่โอ้โหโยมมันจะต้องมีครบครัน งั้นเราต้องเลือกแหละนะบริบทของเราว่าเราจะพอใจในส่วนใดส่วนหนึ่งนั้นแล้วก็ปล่อยให้มันใช้ยาวไปจนกว่ามันจะเก่าข้ามค่าไป คือหมดสภาพไปแล้วค่อยเปลี่ยนว่างั้น งั้นการบริหารจัดสรรเองก็เหมือนกัน เราเองก็ต้องรู้กำลังของเราเรามีกำลังของเราในส่วนไหนเราก็ทำในจริตของเรา นะแต่เราทำอะไรเป็นหลักของเราเองได้เนี่ยนะตั้งใจจะเอาเรื่องต้นไม้จะเอาสวนป่าจะเอาปฏิบัตินะจะเอาในส่วนของการจัดสถานที่ให้มันดูเรียบร้อยดูสะอาดสะอ้านสบายตาก็ลุยเลยนะฉะนั้นเรื่องของการพัฒนามันอยู่ที่เราวางผังวางแผนไป แล้วก็เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นเอกเทศด้วยนะนั้นความสุขมันอยู่ตรงนี้เราเป็นตัวของตัวเองนี่แหละนะจะเป็นการดีไม่ต้องไปตามใครที่ไหนแต่เราไปดูเขาก่อน ดูเขาดูเรานะก็จะได้เข้าอกเข้าใจ ในเรื่องบริบททั้งหลายแล้วก็ดูภาพรวมอย่างที่เล่าให้ฟังไว้ หากว่าอย่างของเราเนี่ยสถานที่ที่จะเป็นสำนักเนี่ยนะในส่วนของ แก้วมณีเนี่ย เรามีญาติโยมที่เป็นระดับผู้หลักผู้ใหญ่มีทั้งคหบดีมีทั้งผู้สูงวัยแล้วก็มีทั้งผู้ที่เขาเป็นผู้บริหารทั้งหลายเนี่ยเขาก็มาใช้ชั้นหนึ่งความปลอดภัยต้องมี ถูกไหมล่ะความปลอดภัยความสะอาดความเรียบร้อยนะการดูแลกันในเรื่องของเนื้อสารธรรมก็ต้องชัดเจนในเรื่องพวกนี้ เพราะก็เป็นผู้รู้นะมาปฏิบัติเราก็ต้องเตรียมการต้อนรับดูแลนะรับรองเขาให้คุ้มค่ากับความเสียสละที่เขามีทั้งญาติโยมเองทั่วไปก็ตามที่มาปฏิบัติตามที่นี่ก็ต้องเห็นความเรียบร้อยที่งดงาม งั้นมันต้องเป็นไปตามบริบทนะมันเป็นภาคปฏิบัติสถานที่พร้อมนะที่ฟังเทศน์ฟังธรรมระบบเสียงอากาศที่พักรับรองห้องน้ำห้องท่า นะทั้งในส่วนของลานธรรมนะภายนอกเราต้องใช้ในเรื่องของเวลาเนี่ยในการรักษานะให้มันดูเรียบร้อยร่มรื่นไว้ งั้นความสะอาดสะอ้านความเป็นระเบียบเราก็ต้องใส่ใจ นี่คือบริบทส่วนหนึ่งที่เราทำไว้เพราะมันเป็นเหตุปัจจัยที่ต้องทำแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นวัดบ้านเนี่ยเราจะไปสร้างที่พักเราใครจะมาพักก็อย่างวัดบ้านเนาะเขาไม่ได้มาอยู่กับเราทั้งปีมันเป็นวัดที่มีงานศพงานสวดงานบวชงานแต่งเหล่านี้เราก็ต้องไปทำเรื่องเมรุเรื่องศาลาเรื่องบริบทรองรับงานทั้งหลาย ฉะนั้นมันเป็นโดยธรรมชาติของพื้นที่ว่าเราจะจัดสรรเช่นไร ก็ให้มันเข้ากันนะกับบรรยากาศไว้กับความเป็นไปในความเป็นจริงนะ ฉะนั้นทุกอย่างก็จะมีความแตกต่างกันไปหรือถ้าเป็นวัดท่องเที่ยวเขาก็ต้องทำที่ท่องเที่ยวทำห้องน้ำห้องท่าทำร้านค้าร้านขายคือมันขึ้นอยู่กับว่าวัดนั้นจะเลือกบริบทของตนเองอย่างไรเพราะว่ามันกำหนดได้หมด หรือจะเป็นวัดวัตถุมงคลก็ต้องมีแผงพระเปิดกันมีที่นั่งปรกมีที่นั่งสวดมีเกจิอาจารย์มีที่นั่งสำหรับลูกศิษย์ลูกหาจะมาอาบน้ำมูกน้ำมนต์กันก็ว่ากันไปนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของกิจกรรมในวัดนั้นๆแล้วแต่ในว่าญาติโยมจะเลื่อมใสเนี่ยรูปแบบใดก็ไป เต็มที่ แล้วไปบังคับเขาหรือไปบอกเขาว่าโอ้จะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้มันยากนะคุณโยมเพราะอย่างที่บอกจริตของผู้นำที่เขามีตามวิถีอย่างสำนักเรียนเขาก็เรียนกัน ลุยกันคุณโยมมีแต่ที่พักรับรองห้องน้ำห้องท่าสำหรับนักเรียนนะมีโรงอาหารนำพาก็ไปศูนย์เรียนนะคุณโยม นะปั้นเด็กปั้นพระปั้นเณรกันเต็มที่ก็เป็นอย่างนั้น งั้นขึ้นอยู่กับบริบทหรือสำนักปฏิบัติอย่างที่บอกเขาก็ลุยกันเรื่องการปฏิบัตินะมีอาคารปฏิบัติกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะอยู่ในที่เดียวกันมันยากคุณโยมจะเอาซะให้หมดเลยหมายท่องเที่ยวก็จะสร้างปฏิบัติก็จะเอานักเรียนก็จะมีเกจิอาจารย์ก็จะมา โอ้โหมันจะต้องใหญ่ขนาดไหนถ้าทำอย่างนั้นได้ก็ถือว่าคุ้มค่านะแต่มันก็ยากเหลือขนาดเพราะว่าจริตของคนเราเนี่ย มันก็นะเก่งอย่างเดียวเชี่ยวชาญเธอจะเกิดผลนะนะจะเอาซะทุกอย่างอย่างที่ว่าบางทีมันก็จับปลาไหลมือเกินนะนะมันก็หลุดหมดนะนะ มือก็จะจับสองมือปากก็จะคาบด้วยนะเท้าก็จะคีบด้วยมันไม่รู้จะไปเอายังไงไหว เกินกว่ากำลังบางทีมันก็ไม่ไหวก็ต้องค่อยๆทยอยหนึ่ง สอง สามว่างั้นนะเรียงไปตามลำดับของเราอย่างนี้ ฉะนั้นปล่อยให้เป็นไปตามวาระนะค่อยๆพัฒนาไปตามกำลังที่เรามีทุ่มเททำประโยชน์ให้เต็มที่ค่อยๆทำในส่วนนี้เดี๋ยวมันก็ค่อยๆเติบโตขึ้นไปเอง เมื่อเช้าก็เดินไปก็สนทนากันไปแลกเปลี่ยนกันไป แล้วก็เดินทางกลับมาถึงสำนักเพื่อเตรียมงานรุ่งหน้าในวันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะมีการถอนปัจจัยที่ญาติโยมโอนกันมานะในส่วนของปัจจัยนี้ก็จะนำมาจ่ายช่างในส่วนของการเททองหล่อพระ ในวันพรุ่งนี้ที่จะเตรียมการก้อนทองเหลืองก็จะมาเตรียมพร้อมในการหลอมในวันนี้เขาจุดเตาสุมหุ่นแล้วก็ค่าดำเนินการเขาที่ยังค้างอยู่นะเราก็จะได้ดูแลกันเป็นอย่างดีท่านญาติโยมที่รับเป็นเจ้าภาพไว้ก็แจ้งความประสงค์ได้เพิ่มเติมนะว่าเราจะมากันกี่ท่านจะได้ดูแลอาหารกันกินไว้ให้บริบูรณ์สมบูรณ์แล้วก็ในส่วนของท่านที่ปรารถนาจะร่วมบุญก็ยังทันอยู่เราจะปิดรับกองทุนในวันที่สิบเอ็ดตอนเที่ยงนะ ก่อนจะจะหลอมทองกันบางคนจะมาถือแผ่นทองในตอนที่เขาเป็นองค์พระไปแล้วนั้นก็ต้องรอองค์หน้าแล้วคุณโยมบางทีมันก็หลอมไม่ทันนะนะคือไม่สามารถทำได้คือหล่อไปแล้วคุณโยมเทไปแล้วเลยเวลาไปแล้วก็จบกันไปนั้นทุกอย่างก็มี ตอนเปิดรับกับตอนปิดรับนะญาติโยมก็ต้องเตรียมการล่วงหน้าไว้ท่านท่านใดที่ตัดสินใจนะจะร่วมโมทนาก็ยังทันอยู่ในช่วงนี้นะ นะใกล้จะประสูติแล้ววันที่สิบเอ็ดเวลาบ่ายโมงท่านก็ฝากไว้ที่ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะเป็นการได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันน้อมนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้คุ้มค่าขอญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมเจตนาในการนี้นะตั้งเจตนาให้ดีเชียวข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วม ในการสร้างองค์พระพุทธเจ้าน้อยปางประสูติเพื่อที่จะได้เป็นอุเทสิกเจดีย์นะฝากไว้ในแผ่นดินนี้ นะพื้นที่อย่างนี้เป็นพื้นที่ของพระศาสนาซึ่งเป็นพระศาสดาทรงชี้ทางมรรคเรียกว่าทางธรรมะ อันเป็นมรรคผลให้เราเจริญภาวนา นะฉะนั้นเราถือว่าคุ้มค่านะสร้างแผ่นดินไว้ในพระศาสนาเนี่ยฝากบุญไว้ในพระศาสนาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่นำพาให้เรานั้นร่มเย็นเป็นสุขสืบไป นั่นก็โมทนาบุญกัน กับญาติโยมทุกท่านนะอย่าได้หวั่นไหวในความดีนะนะตั้งอกตั้งใจทำไว้ ตามกำลังนะนะใครจะรับบุญใดก็ทำได้เต็มที่ นะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เป็นบุญดีๆ รวมถึงในส่วนของกองทุนพิเศษที่เปิดไว้ในช่วงนี้ก็คือกองทุนกุฏิด่วน ซึ่งกุฏิด่วนนั้นเป็นเรื่องที่ต้องใช้ปัจจัยสี่ในการน้อมนำ งั้นก็ต้องอาศัยญาติโยมช่วยกันนะแบ่งกันไปใครจะเป็นโครงเหล็กใครจะเป็นผนังประตูหน้าต่างก็ว่าไปช่วยกันในส่วนนี้ นะพระสงฆ์ท่านพร้อมที่จะจำพรรษาจำวัด ปฏิบัตินะต่อไปด้วยความตั้งใจในการปฏิบัติบารมี เราก็สนับสนุน ดูแลที่พักรับรองให้ ในส่วนนี้นั้นญาติโยมที่มีโอกาสนะบุญดีๆอย่างนี้ก็ ร่วมอนุโมทนาบุญกัน งั้นตามกำลังโอนบัญชีธนาคารกรุงเทพออมทรัพย์เลขที่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า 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 ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า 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 นะเป็นบุญที่เราได้ร่วมกันน้อมนำทำกุศล ให้คุ้มค่าไว้นะความเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำไว้ในการนี้ อนาคตการย่อมได้พบผ่านความสุขอันเป็นผลบุญผลบารมีเราทำของเราไว้แล้วในการนี้นะความสวัสดีย่อมมีแด่พวกเรา ทุกคนทุกท่านเทอญนะวันนี้เองก็ใช้เวลาพอสมควร ออกรายการสดด้วยเดี๋ยวค่ำนี้คงจะได้พบกับหลวงพ่อพระอาจารย์พระมหามงคลคติธีโรนะพอค่ำคืนวันศุกร์ท่านก็จะมาพบกับพวกเรานะถวายเวลาท่านไว้ ก็มีความสุขใจนะฝากท่านด้วยในเรื่องของกองทุนหล่อพระสัมพันธ์ในส่วนนี้ท่านก็ร่วมมาแล้วล่ะสิบก้อนนะหมื่นหนึ่งแล้วก็ฝากทุนพิเศษนะช่วยกุฏิสักหน่อยหนึ่งเพราะว่านะเผื่อคุณแม่บุญเรือนแสงวโรจน์พักท่านจะอิ่มเอมเปรมปรีนะฝากในเรื่องของกุฏิหลังนี้สำหรับพระสงฆ์นะเผื่อท่านจะเห็นประโยชน์มากมีเพราะทำไว้ นะพระท่านจะมาจำวัดจำพรรษากันคือสร้างแบบเรียบง่ายกันโยม นะด้วยความตั้งใจมากน้อยก็มีโอกาสก็ช่วยกันอ่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมผู้ฟังธรรมทุกคนทุกท่านเทอญอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวสันติอายุวโนสุขังพระลังขอเจริญพร